อ๋อเดี๋ยว เอาเลยนี่ดีกว่า ดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ นะวันนี้วันที่ ขอคุณลุงสุจินต์ ศรีอำนาจ ที่ท่านเดินทาง มาจาก อำเภอตะกั่วทุ่งตำบลโคกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัด พังงา นะครับระยะทางก็
ไหนล่ะเจ้าหน้าที่ ใส่ยัง
ยาวกว่า 1,300 กิโลเมตร
มันพากันหนีไปใส่เบิดโอ้ย
นะครับเพียงแค่ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับครั้งหนึ่งในชีวิต
โอ้ยเนาะ
ก่อนที่ท่านจะละจากโลกนี้ไปด้วยกายสังขาร แต่ในขณะเดียวกันท่านก็รับรู้เรื่องราวข่าวสารในการปฏิบัติตนของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ
มันไปใส่ล่ะขึ้นมานี่ได้ล่ะ ขึ้นมาทั้งบน
ท่านก็
มันหมูบตายเป็นหยังทั้งผล
มีความศรัทธา
เจ็บไหมคะ
คนเป็นลอย
ต่อหลวงปู่สวงเป็นอย่างมากนะครับ
ๆหาคนที่ใส่บ่มี
ท่านก็ เดินทางมา เพื่อที่จะกราบสรีระสังขารของหลวงปู่สวง เช่นเดียวกันครับเราก็นำเสนอไปตลอดแล้วในขณะตอนนี้นะครับตอนนี้ คุณลุงสุจินต์นะครับท่านก็ได้เมื่อวานนี้นะท่านเข้าไปที่วัดไพรพระเทาก็ มาตามเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องมาตามมาดูแลกันนั่นก็คือเรื่องบาดแผลครับเพื่อที่จะมาดูบาดแผลของคุณลุงนะ
ค่ะ
คุณพี่นภา นะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากคุณพี่นภา
เจ็บนะคะ ตรงนี้จะเจ็บนิดนึงเพราะมีแผลลึกแผลใหญ่ตรงนี้จะเป็นแผล
อ๋อตรงนี้มีแผลใหญ่ใช่ไหมครับ
มันจะลึกกว่า
อ๋อ
แต่จะเจ็บนิดนึง
เจ็บ เนาะ
เพราะว่าเพิ่งทำไปเสร็จประมาณแล้วค่ะ
ครับถ้างั้นก็อาจจะเจ็บนิดนึง นะครับ อันนี้ก็
ตรงนี้จะเป็นแผลนิดหน่อย
เราช่วยตรงไหนครับ
ตรงนี้จะเป็นเล็กหน่อยเพราะว่า ยังแผลยังไม่แห้งดี
อ๋ออันนี้
นี่ก็ตรงนี้มุมหนึ่ง
ก็จะเจ็บเลยเนาะ
อ๋อหนังมันหลุดเลย
หนังหลุดออกเลยค่ะ
เจ็บดิ
โอ้โห ดูนะครับเจ็บนะครับบาดแผลเจ็บนะครับผมบอกก่อนเจ็บครับอันนี้คือตัดหนังออกแล้วเนาะ
หนังมันแสบตรงหนัง
ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตัดหนัง
ตัดเล็บก็ตัดให้เรียบร้อยแล้ว
ตัดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
เล็บก็ตัดให้เรียบร้อย
เรามาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง แสบนะไม่ลุง
มันจะเจ็บตรงนี้
นะครับ นี่บาดแผล นี่คือสาเหตุที่ต้องมาพักรักษาตัว แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพระอาจารย์สมเพชรเป็นอย่างดีกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์สมเพชรวัดป่าพระลานเพชรนะครับ นะที่ท่านได้อนุเคราะห์ นะดูแล แล้วก็ช่วยเหลือคุณลุงสุจินต์นะครับ
รวมไปถึงถ้าคุณลุงกลับไปเนี่ยด้วยความที่คุณลุงอาจจะเป็นห่วงทางนู้นด้วยอาจจะต้องรีบกลับไปเคลียร์นู่นเคลียร์นี่แต่แผลก็ยังแบบถือว่ายังอยู่ในค่อนข้างจะ
ครับ
ค่อนข้างจะเจ็บหนักอยู่เหมือนกันก็อยากให้ลุงพักผ่อนเยอะๆแล้วก็
ครับ มา
คงไม่นานเดี๋ยวก็นั่นไปถึงนู่นจะได้ทำงานมีความสุขก็จะได้ทำตามชีวิตที่อยากได้
ครับ
แบบมีความสุขแบบไม่เจ็บไม่ปวดด้วย
ครับ ครับผม
ครับ
ขอบคุณพี่นุ้งหนิงนะครับเดี๋ยวมาดูคุณลุงนะครับ
ครับผม
ลุงสุจินครับ ฝากอะไรถึงเพื่อนพ้องน้องพี่พี่ๆน้องๆที่ดูแล้ว ศรัทธามากนะครับอยากเห็นคุณลุงมากคุณลุงก็ได้มาสมความตั้งใจแล้วเนาะ